ฮัลโหลทุกคน คือApex นะฮะมันเพิ่งมีเหมือนโหมดใหม่นะเป็นโหมด Limited นะฮะคือโหมด Battle Armor Level 1ฮะอันนี้คือผมก็เล่นไปตาสองตาไม่ก็หลายตาอยู่แล้วฮะใช่แต่ว่าคือตอนนี้มันกำลังจะหมดละเหลืออีก9ชั่วโมงนะฮะก็หลังจากลงคลิปนี้ไปก็คงจะหมดแล้วล่ะฮะเพราะผมตัดคลิป ไม่ผมดองคลิปนั่นแหละโอเคฮะก็คือวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดนี้นะฮะแล้วก็มาดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเคมา อันนี้ฮะถึงหน้าเลือกตัวนะฮะเราก็จะมีเป็นแบบข้างล่างเป็น loadout ขึ้นมานะซึ่งไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมาเพื่ออะไรเหมือนกันก็คือ มันก็เปลี่ยน loadout ไม่ได้หรอกฮะก็คือทุกตัวมันก็มีแบบนี้เหมือนกันหมดนะฮะ ก็คือจะมีเกราะมียาฮิว2อันมีปืนแล้ว scope มาให้แค่นั้นนะฮะ ไม่มีคนมาลงกับเราใช่ไหมฮะน่าจะไม่มีนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มันก็ไปลงที่ Refinery กันหมดนะฮะ ใช่ Refinery ใช่ไหมใช่แหละ บางทีผมจำที่ผิดบ้างอะไรอย่างงี้ จะวาง gas trap ให้เปลืองทำไมไม่เข้าใจเลยเพื่อนเอ๋ย
It's on. Ring's moving.
เราต้องเข้าเมืองใช่ไหมทุกคน คือไม่อยากเข้าเมืองแหละเมืองมัน นะรู้กันดีอยู่ เข้าไปตายทุกทีนะฮะ สองแป๊บ
Standard stock here. Optics here.
โห ได้เสียงมันยิงกันอยู่ฮะ
Close range.
นั่นไง
Hostile spotted.
อย่าเข้าเมืองเลยนะขอร้องเถอะนะเพื่อน เลย
Care package incoming. Let's get to the LZ.
เราวิ่งอ้อมเมืองก็ได้ใช่ไหม ใช่เราอ้อมทาง Epic Center ก็ได้ทุกคนวิ่งติดเขา
Beginning ring countdown.
R99 มาแล้วฮะทุกคนว้าวสุดยอด
Good, we're inside.
Backpack here. Level 2.
เดี๋ยวเพื่อนวับได้เพื่อนแหลก ทุกคนนะ ผมได้ยินเสียงปืน มาจากข้างหน้าเรา อุ๊ยไม่โดน
Put the lead down range. Fire.
ก็แตกฮะ
Reloading.
Only 30 seconds remain. The ring moves.
Reloading. Eat lead.
จากไหนวะ
Contact. Cancel that. 10 seconds.
โหเห็นแล้วเห็น แล้ว
Ring's just ahead.
Enemy spotted.
เราไปดีกว่าทุกคน
Enemy spotted.
อุ้ยโห
They spotted me. I'm taking shots.
Taking fire. Subject damaged.
Heads up. The ring's moving. We should go here.
Give my copy.
Care package being delivered. Heads up.
Let's displace here.
Care package coming in.
Okay.
Let's explore this way.
Placing gas trap.
ไอ้พวกเมื่อกี้มันโดนวงบีบตายกันไปหมดหรือยังฮะ หรือว่ามันรอด ก็มันรอดไหมทุกคน ผมว่ามันรอดได้นะคนนี้เพิ่งวงสอง หกสควาแล้วยังไม่ปะทะเลย อะไรวะ อ๋อเขาก็บอด
1 minute. Ring's pretty close.
โหใกล้ไป เพื่อนเราไปนู่นแล้วเหรอ โอเค ตามไปก็ได้
Rare platforms.
เฮ้ยลวงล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 ง ยิงแล้วฮะ
Enemy over there.
ตอนนี้มี 2 ปาร์ตี้สู้กันอยู่ฮะ4ฮะตรงนู้นกับตรงนู้นฮะ
Guardian side.
ก็คือมี2ไฟ
Thermite grenade out. Arc star out. Reloading.
Enemy shot at.
Hostile right here.
Taking fire. There's another squad. Off the right. Spotted. Popping smoke.
New kill leader.
ขอแตกฮะ
Watch for them.
นิ่งยัง
Giving my shield the recharge.
Reloading. Killed an enemy.
ตอนนั้นฮะ
Hostile right here.
Looks like you've been hitting the range.
Reloading.
Taking a knee. Patching up.
Shields are recharging.
Recharging my shields. Watch yourself.
อุ้ย
There's enemy spotted. Going to phase. Need to recharge my shields.
นิ่ง
Reloading. Enemy down. A shooter. Move.
Reloading. Hostile.
I think someone's targeting me.
My marker. Confirm kill. Heads up. Dropping the pain.
Airstrike. Good. We're inside.
โหโห airstrike
Enemy spotted.
โห airstrike เต็มหมดเลย
Not a target.
อุ้ยอีกครั้งเดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมีคนออนไลน์ฮะผมเลยค้างไป
Placing gas trap.
อีกแล้วเหรอ จริงจังวะเนี่ย
Firing. Reloading. That was the whole squad. No quarter given.
เรา5ฮะ
Right here.
Hostile close.
Reloading.
เอาล้มเลยนะ
They spotted me. I'm taking shots. Void jumping.
Put a let down range.
Arc star over. My vision is clear.
Ring's not too far. 45. Reloading. Enemy taken. Taking shots.
ชนะฮะ วู้ฮู้สุดยอด โอเคฮะถือว่าโหมดนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับผม ก็เป็นโหมดที่แบบ ทุกคนเท่าเทียมกันตอนสุดท้ายครับแบบ คือตอนสุดท้ายอ่ะปกติมันจะแบบเข้าแต่เกาะทองใช่ป่ะโอกาสชนะเราจะยากหน่อย
Champions.
คือถ้าเรามีเกาะดีกว่าเราก็มีสิทธิ์ชนะสูงกว่าแต่อันนี้คือทุกคนมีเกาะเท่ากันหมดเลยอะไรประมาณนั้นฮะอยู่ที่ว่า ใครฝีมือดีกว่าใครหรือใครแบบทีมเวิร์กดีกว่าใครอะไรวันนั้นก็คือแบบเรื่องฝีมือมันจะมาเยอะกว่า โหมดปกติฮะก็เอาจริงโหมดผมชอบโหมดนี้นะไม่อยากให้มันหายไปเลย ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับบ๊ายบายครับเจอกันฮะ